กับสวัสดีครับนานาทุกคนวันนี้ผมจะมาแกง หัวปีครับ ก็จะพามาแกงหัวปี นะครับนานาครับแกงใส่ กากหมู หรือว่าแคบหมู แกงแบบทางเหนือนะครับ ก็ยังไงก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์ให้กับ ช่องของจรัญ Channel กินแซ่บด้วยนะครับนะครับ ก็ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจให้ ใจนานาทุกคนเลยนะครับ ทุกๆคนนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ เข้ามาดูคลิปผมแล้วก็อย่าลืม ทิ้งนิ้วโป้งให้ผมด้วยนะครับ ผมจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปนะครับนะครับมาครับไปเริ่ม ทำกันเลยครับ ครับนะครับนี่ครับ หัวปลี ก็จะแกงหัวปีนะครับวันนี้ก็จะมี หัวปีแล้วก็ใบชะพู แล้วก็ชะอมมะเขือเทศ กากหมูนี่ครับกากหมูกรอบๆแกงใส่กากหมู แล้วก็เนี่ยเครื่องปรุง แล้วมีพริกแห้ง ตะไคร้ กะปิย่างไฟ ซุปก้อน แล้วก็กระเทียม หอมแดงครับผม มี ปลาร้า น้ำปลาร้าชูรสรสดีเกลือครับผม วัตถุดิบเราใช้ไม่เยอะครับ ก็จะมาเริ่มตำพริกกันเลยนะครับ ครับก็จะเริ่มมาตำพริกแห้งก่อนนะครับ กับตะไคร้ แล้วก็กะปิลงไปเลยนะครับ อันนี้จะเหลือไว้ก่อน จะตำให้มันละเอียดก่อน ตำ พริก ก็ใกล้ละเอียดแล้ว นะครับ พริกแห้งก็ตำละเอียดแล้วนะครับ ก็จะมาใส่หอมแดงกระเทียมซุปก้อนเลยนะครับ ผงชูรสครับ รสดีนะครับ เกลือป่น ครับพริกก็ละเอียดแล้วนะครับโอเคครับ นี่นะครับนะ เราจะมาหั่นหัวปีกันครับ มาแกะหัวปีกันครับ จะแกงแบบอยู่ไร่อยู่นานะครับ เพราะว่า คิดถึงบ้าน ปีนี้ไม่ได้กลับบ้านก็เลยเอาหัวปีมาแกงซะเลยครับ โควิดทำงานเล่นงานให้อีกแล้วครับกลับบ้านไม่ได้ คิดถึงบ้านมากๆก็เลยเอาหัวปีมาแกงกินเลยนะครับทุกๆคนครับ นี่ครับหั่นแล้วก็มาแช่น้ำไว้ครับ นี่นะครับหัวปีก็หั่นเสร็จเรียบร้อยครับแช่น้ำไว้ครับ ครับน้ำก็เดือดแล้วนะครับ นี่นะครับพริกแกงที่แกงไว้ครับ ก็จะเอามาใส่เลย ผมจะใส่ หัวปีไปเลยนะครับนี่ครับ แกงหัวปี โอเคครับปิดฝาหม้อไว้ก่อนครับ ประมาณ10 นาทีก็ค่อยมาเปิดนะครับ ใบชะพูครับ ชะอมมะเขือเทศนี่จะใส่ทีหลังนะครับ ฟ้าบนี่ครับก็เดือดแล้วนะครับ ผมก็จะเอาน้ำปลาร้ามาใส่ นะครับน้ำปลาร้าก็กะเอาประมาณเอานะครับ นะครับ หอมครับได้กลิ่นหอมแล้วนะครับ ก็จะใส่มะเขือเทศลงไปครับ ชะอมผมจะใส่เป็นมัดอย่างนี้นะครับ ฝาหม้อไว้ก่อนนะครับ อีก15 นาที เราค่อยมาเปิดฝาหม้อต่อครับ ฟ้าบ นะครับนะครับผมจะใส่นี่ครับกากหมูลงไป แล้วก็ ชะอม ลงไป ผักอีเลื่อย หรือใบชะพูลงไป แล้วก็ปิดฝาหม้อไว้ครับอีกสักแป๊บหนึ่งค่อยมาเปิด ฟ้าบ ก็สุกแล้วนะครับ หอมไหมครับได้กลิ่นหอมไหมครับกลิ่นหอมไปถึงบ้านนู้นไหมครับ ก็ปิดแก๊สเลยนะครับ ตักเลย นะครับ ครับนะครับ ก็ แกงปีใส่ กากหมูก็เสร็จแล้วนะครับ พร้อมเสิร์ฟพร้อม ทานได้เลยครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับ ช่องของจรัญ Channel กินแซ่บด้วยนะครับ นะครับ ฝากก็ด้วยนะครับ เพื่อให้ทำคลิปต่อไปนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับ สวัสดีครับ